เฮ้ย เฮ้ยแสงดีตรงนี้ แสงสวยเลยเนี่ย ดูแบบธรรมชาติเลย
ห้ามถ่ายด้วย โอ้เดินตรงนี้ก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
ลงไปเลย
ตรงนี้เขาต้อง เอาอะไร
ตั้งสว่างไปเปล่าวะ ต้องมาทางนี้
เดินไปตรงนู้นทำไม
เมื่อกี้ตั้งสว่างโพด ไปละของเราตรงนี้
ลอยกระทงยังไม่มีกระทง
คน เออ คนกำลังได้น้อยนะครับตอนนี้ ยังไม่วุ่นวายดูตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นสะพาน เออ สวยอยู่วะอ๋อ ที่ว่าในอันนั้นนี่หว่า เออ ที่ว่าเขามาถ่ายกันใน TikTok เออ นั่นแหละ
แสดงว่าที่เราออกมาเป็น
ฮะ เออ ไปถ่ายรูปข้างบนดิ กำลังธรรมชาติ ดูดิ สวย ดอกไม้เขียวขจีดิ เนี่ย
อ่ะยืนก่อน ทำยังไงวะให้มันสูงสูง หนึ่งสองสาม เอา หนึ่งสองสาม
จำนวนผู้เข้าเนี่ยจะ
ไม่รู้แล้ว
ทะลุหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าวันนี้น่าจะเกินแสนคนแน่นอนนะครับผม
ไปดิ มา
ใคร อันนี้เหรอ ทำไมอ้วนจังเลยอ่ะ ตัวเองจับกล้องอย่างใกล้เขาเลยอ่ะ
ทำไมหน้าจอมันเหลืองๆวะโทรศัพท์ตัวเอง
แสงไฟหรือเปล่า
นะ
อ่ะแล้วค่อยแตะ
หนึ่งสองสาม
อ่ะตัวเองยังไม่ปิดกล้อง
เอาอะไรอ่ะ
ชิ้นสิบสองบาท เอาถือนี้ให้หน่อยเดี๋ยวเขาจะเริ่ม นี่ถือตรงนี้เดี๋ยวมันจะร่วง
หืม ฮะ ไหนวะที่ลอยกระทง
นี่ไง
<laughs> เอาถือถ่ายเลย
เราไม่ได้ตัดเล็บใส่เลยเขามีตัดเล็บมาด้วยนะ
เอาถ่าย
แป๊บนึงขอกินก่อน อืมเขามีเขามีปล่อยปลาด้วย
เร็ว
แป๊บนึง
พี่ก็ยัดบึบบับบึบบับไปดิ
อืมไม่ได้มันเว้น
เฮ้ยดูสีท้องฟ้าในกล้องดิ เออสวยอยู่ ก็ยืนตรงนี้เดี๋ยวพี่จะไปยืนฝั่งนู้น
เอาเทียนดับ เอา
มา ถือไหมเราถือกล้องให้ ไป คนเยอะแถววะ
อ้อนวอนให้เธอนั้นย้อนกลับมา จะบอกอย่าเสียเวลาเสียน้ำตาจะออกไปจากชีวิตของเธอปล่อยเธอคนที่ดีกว่ารักกันมาเท่าไร ก็ยังเสียใจเสียเวลา คำลาที่เธอพูดมา จึงดูง่ายได้เหลือเกินง่ายซะจน
เฮ้ย
ดูเหมือนเธอไม่เคยที่จะรักกันเลยที่ผ่านมา เธอเตรียมบอกลาหยุด
เฮ้ยดูในกล้องท้องฟ้าโคตรสวยเลย สีอยู่ในกล้องท้องฟ้าโคตรสวยอะ
วันไปทางไหนอ่ะ
นี่ไงตรงไปเลย
ไปถ่ายรูปเป็นรูปหน้าปก
เดี๋ยวนะหยุดก่อน เดินนำ มากระเป๋ามา ใช่เหรอปุ้ย นู่นนะโล่งอยู่นะคนนะ รอให้เขาลอยก่อนไหม ไปกระจุกกันเยอะเกินนะ เฮ้ยมายืน เดี๋ยวพี่เอาไปลอยเองวะ
กลัว
เอาเฮ้ยมายืนตรงนี้พอ เอาเอา โอเคเดี๋ยวพี่ไปหาต่อแถว
นี่อ้วนลอยตรงนี้นี่ ตรงนี้ก็ได้นะ ทำไมเขาทำที่ให้แค่นิดหน่อยเองเนาะ คนมันเยอะอยู่นะ
อธิษฐานไหม อ่า
อุ้ยนั่นนั่นนั่น
ชิบหายแล้วกูจะกลับยังไงวะเนี่ย
เอาอ้วนเอาไปลอย
ปักกัน ได้แค่นี้อ่ะ
<laughs> มันไม่ไปเหรอ
ได้แค่นี้จริงๆมันมันเป็นหญ้าไงมันก็เลยไม่ไป
ปะ นี่แหละก็ถือว่าลอยแล้ว
เขาจะน่าทำสะพานดีๆหน่อยเนาะเป็นสะพานไม้อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยมันงึกงักงึกงักเหรอ
ไปไป
ใช้นะครับแล้วก็เลือกดูของฝากนะครับที่ท่านรู้สึกว่าท่านชื่นชอบนะครับซื้อเสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบกลับนะครับสามารถนั่งดื่มนั่งทานได้
อยากกินอ่ะ เอายำปลาดุกฟูค่ะ เท่าไหร่คะ
แปดครับ
ใส่พริกไทยไหมครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยจ้า
ไม่เอาไหม
ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องราวของการ
อ่าไม่หมดแช่ตู้เย็นได้นะฮะสามวัน
เอาไหม
พี่เอาอะไร
ไม่กินเลย
ที่จะเอาโน้ตกับเนยนม
เอา
เอ้ยเนย
ได้
เอาสองอันนะ
ได้
เอาอะไร
ยัง อันไหนจ้าพี่สามชิ้นห้าสิบ
เอา เอาเอาเนยครับ
เนย
แล้ว
สามชิ้นห้าสิบเหรอ
แล้วก็อันนี้
อ่า
คุยเอาไหน ชาไทยหรืออันนี้
เอาฝอยทอง
แล้วก็ฝอยทอง
มันชอบมันใช่มันถูกใจ ก็ไปบอกว่าหน่อยทำไมถึงชอบถึงใช่
ขอบคุณครับ จ้า เนย
เอาเนย แล้วก็ฝอยทอง แล้วก็ข้าวโพด
ยังครับ
สามชิ้นห้าสิบจ้ะชิ้นเดียวยี่สิบ
ถ้าพี่ยังไม่ทาปิดฝาไว้เงี้ยก็ยังกินเหมือนเดิมนะใส่ตู้เย็นก็ยังกินเหมือนเดิมสามวัน
แล้วก็จะมีต้อนรับคณะครูจากโรงเรียนมารีวิทย์ด้วย แล้วก็ในนี้แพ็กเกจจริงๆ นอกจากให้กับบุคลากรครูนักเรียนเลย นะครับอ่ะช่วงนี้ผมจะพักเวทีสักช่วงแล้วกันนะครับครับผม
ตัวเองทำไมเขาไม่เห็นส้มตำเลยอ่ะ
หาร้านน้ำอะ
อืม
ทำไมมีร้านน้ำ
ไม่งั้นเขาก็จะไปกินขนมจีน
กินอยู่ไหน
อยู่ตรงนั้น นี่ไงน้ำ
เอาน้ำน้ำเปล่าเหรอ
แล้วแต่ เอาลำไยแก้วนึง
เอาลำไยแก้วหนึ่ง เท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทค่ะ
แล้วก็น้ำเปล่าขวด
สี่สิบค่ะ สองแก้วแปดสิบค่ะ
นี่นั่นไงส้มตำหรือเปล่าเนี่ย
ยำยำ
ยำเหรอ
อ๋อเออส้มตำเอาไหมล่ะ
คนเยอะปะ ทำไมคนเยอะแต่
เออรอได้อยู่
หยิบได้เลยค่ะ หยิบได้เลยค่ะ
ปะ ทำไมไฟมันอันนี้วะหน้าเรา อุ้ยดูในกล้องดิ หน้ายังอ้วนอ่ะ
อยาก
ในกล้องอ่ะ
รถอยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่ตรงนี้ นี่เราเดินลงนี่เลยดิ
นู่นไปลงตามเขานู่นน่ะ
ตรงไหนวะ เราไปลอยกระทงมาเสร็จแล้วนะครับผมแป๊บเดียวคนแน่น
กลับบ้านไปตำส้มตำกินเองหรือเปล่า
ฮะ
ทำคลิปเขาตำส้มตำ
มืด ไหนรถเรา
ใช่ไหม